แล้วแทงขึ้นด้วย
ขึ้น นี่ก็ขึ้นสลิงอะใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ขึ้นบ่อย
นี่
ที่โดนที่ตีลังกา
ใช่ใช่
แล้วก็ฤาษีมาฤาษีมา
ใช่ค่ะ
นั่งนั่งกับพื้นธรรมดากับพื้น แล้วก็หันหน้าทางเดิมครับทางเดิมครับผม โอเคชุดมันแน่นชุดมันแน่น อ่าพี่โน้ตขยับขวาตัวครับขวาตัวขวาอีกครับ ป่าพอโอเคพอพออ่าใส่เลย ประมาณแค่นี้นะพี่พล อีกอ่ะ ไปเรื่อยนะพี่โน้ตไปเรื่อยนะครับ อ่ะพอแค่นี้ก่อนนะสูงอีกสูงอีกโทษทีพี่โน้ตสูงอีก
อ๋อ ขึ้นหน่อย
เอาพี่ขึ้นหน่อยเอาพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่
อ๋อ
อ่ะอันนี้ โน้ตเก็บเก็บคอไม่ต้องเก็บคางโอเค โอเคพี่พร้อมจับ
ขอบคุณนะครับ
ช้าหนึ่งสองสามไป ช้านะไป
เอาไว้ก่อนนะ พอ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 ลงมาสองจึ๊บลงมาสองจึ๊บเอออีกนิดนึงอ่าประมาณนี้อ่าโอเค ประมาณนี้นะไม่เกิน